ออกไปข้างนอก หายแล้ว หายแล้ว ออกไปข้างนอกเร็วเร็วเร็ว เออ ไปแล้ว เอาน้ำมันมาเติมก่อนเลยช้าสุดเลยไอ้เนี่ย ปิด เออโอเค อืม เอามาแปะก่อนโอเค แปะไป โอเค เดี๋ยวกินน้ำมันก่อนเดี๋ยวน้ำมันไหลออกมา ปิดฝา ปิดด้วยความเร็ว เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะใช้ประตูบินได้นะแต่ประตูบินได้พอใช้แล้วมันแหลกอ่ะ งั้นไม่ใช้ดีกว่า เดี๋ยวจะใช้รถไถแล้วกัน ใช้ดีไหม รถธรรมดานี่แหละไม่ใช่ไอ้นั่นนะ อุไปแปะ แปะที่ กดอีกที เครื่องกับหม้อน้ำแล้วก็เอาแฮมเบอร์เกอร์ไปหนึ่งอัน โอเคนะ เอาเบอร์เกอร์ไปหนึ่งอัน หนึ่งก้อน ผมได้ daily ผมรับ daily รีไว้มาแล้ว ของประจำวันอะ ได้ skin นี้ได้ ไปใกล้ๆ ทำเบอร์เกอร์ เข้าไปกินข้าวหน่อย ไปกันต่อ
Contact port about 4 miles.
มันไม่ไหลเอาของให้มัน เดี๋ยวก่อน
I know we got
กูจะไปตรงนี้ เกมเสร็จ ไม่รู้มองเห็นว่าที่นี่ได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยทางก่อนครับ แล้วประมาณนี้หนูก็เจอบ้านนั่นไง กะอ่านเกมขาด ชนชน โอ้ดีพี่ซอมบี้
Contact sport about 4 miles. Roger.
เปิดประตูไปปล่อยให้รถไหล เอาลงมาได้ไง ซ้ำศพ มันต้องมีอีกแน่เลย มีโอกาส 5,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ ปืน เดี๋ยวไม่ต้องรีโหลด โอเคได้เวลาแก้ข้อสงสัย วันนี้ อย่าระเบิดนะกลัวระเบิดมากเลย ถ้าระเบิดทีไรนะ เก็บได้ไหม เก็บได้ไหมบราเก็บไม่ได้ ขยับรถไปหน่อย โอเคเสร็จแล้ว ได้เวลา ไปไปต่อ อุ๊ย โอเคไม่ต้องแวะก่อนก็ได้ หรือว่าร้านลุงแดงนะ ทะเลทราย อย่า ขอร้องเลย ไปด้วยความเร็วนะคะ มันแรงมาก โอ้ยติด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  ไปเลยเข้าไป โอ้ my โอ้ย เร็วเร็วเร็วก่อนที่เลือดจะหมด มินิกันอยู่ไหน ในบ้านพักหายใจ เพื่อนเฮ้ย อันนี้ของดี แป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งส่งพายุทะเลทราย เอาของดีก่อนโอเคพายุทะเลทราย มาทีนึงคือแบบ
About 4 miles.
อย่ามาเลยได้ไหมเดี๋ยวพายุทะเลทราย โอ้ดี มีอะไร อ๋อ
It ain't that bad.
เออมีอะไรดีดีนอกจากไอ้บ้านนี่บ้าง
Do they know we got the film crew on board?
พัก หน่อย
I have no idea.
เอามาแปะเลย มีอาการหิว ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไป ร่าดับฟ้า รถอย่าไหลสิครับ พี่พี่อย่าไหล
It ain't that bad.
จำไว้จำไว้เออ
Do they know we got the film crew on board? I have no idea.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไม่ต้องเติมละ ว่านี่ไงสถานีเติมน้ำมัน ถูกใจจริงๆเลย เกมมันรู้ใจมากเลย ไม่มีปืน พอทิ้งปืนไปไหนเลยไม่รู้ เครื่อง V8 ทำไงล่ะทีนี้ นี่ Oh my god ว่าเราน่าจะเล่นมาเพียงพอ สำหรับวันนี้ผมจะให้ไปฝากไว้ก่อนแล้วแต่ฝากไว้แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ